ไหลต่อมาอาครับพลิกหนีสวย วนกลับมาก่อนแล้วจะเปลี่ยนแกนถ้าตั้งป้อมวางออกมาเกี่ยวได้แต่ว่าเล่นต่อไม่ได้ ระวังเรื่องของฮีทสโตรกนะครับ โรคที่เกิดจากความร้อนเนี่ยต้องระมัดระวังนะอันตรายครับแล้วยิงลูกนี้โอ้โหยัง เหมือนจะเซฟได้นิดนึง เปิดเข้ามาแล้วโป่งโอ้โหลูกนี้แล้วหนึ่งศูนย์เลยครับจนได้ครับ โอ้ต้านทานมาได้ครึ่งชั่วโมงตอนนี้ไม่รอดแล้วครับแล้วดูครับ โอ้ทำท่าสวมมงกุฎด้วยครับ เปิดมาเสาแรกแล้วโอ้โหเข้าประตูไปเลยครับ เข้าประตูไปเฉยเลยครับโอ้โห มาเป็นของสาธิตรามเปิดข้ามมาสกัดเอาแล้วมาเข้าทางแบบนี้ยิงฉลับเข้าประตูไปแล้วเป็น สามศูนย์ เลยครับโอ้โห โอ้จังหวะที่เคลียร์ไม่ขาดครับแล้วโดนตั้งป้อมยิงตรงนี้เรียบร้อยเลยครับ เตะมุมเหมือนจะเตะมุมแล้วโอ้โหได้ประตูเลยครับ ลูกฟรีคิกที่เหมือนเตะมุมลูกนี้ครับแล้วทำประตูได้ครับทางด้านของสาธิตมหาวิทยาลัยรามคำแหงครับภูมิ
ขออนุญาตผู้ตัดสิน โรงเรียนสาธิตรามคำแหง
นพวิทย์เบิ้ลจังหวะเดียวแล้วไม่มีธงหลุดเดี่ยวมาแบบนี้ล็อกหนีผู้รักษาประตูแล้วอาชิระยิงเข้าไปครับ แล้วปั่นลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยเป็นห้าประตูต่อหนึ่งแล้วจะเป็นประตูปิดกล่องเลยหรือเปล่าครับทางด้านของ สาธิตราม เนี่ยดูครับ ยิงผ่านมาแล้ว สาธิตราม โอ้แล้วไปฝ่าเขาทางด้านของอาชิระครับอ้าวแล้วอ้าวมีมีมานอกเกมมีมานอกเกมแบบนี้ โอ้โหแล้วแดงเลยครับแดงเลยครับแบบนี้ครับไม่ดีครับคุมอารมณ์ไม่อยู่แล้วจะกลายเป็นว่าตัวตัวโดนโทษแบนด้วยนะครับในนัดชิงชนะเลิศไม่ได้เล่นนะครับดูภาพช้าครับเกิดอะไรขึ้นครับ เนี่ยจังหวะอาชิระไปเตะสอยด้านล่างนะครับแล้วโอ้ดูครับ ไม่พอใจแล้วนี่ไปผากจากด้านหลังแล้วผู้ตัดสินได้อยู่ตรงนั้นนะครับ ผู้ตัดสินก็กำลังดูพิจารณาลงโทษอยู่ครับว่าจะให้จะแจกไม่แจกเหลืองนะครับแต่ว่าผู้การเข้าไปปะทะแบบนั้นเข้าด้านหลังก็อันตรายครับแล้วก็โดนใบแดงไปนะครับ แล้วก็จบเกมนะครับทางด้านของ
หมดเวลาการแข่งขัน
สาธิตมหาวิทยาลัยรามคำแหงครับเอาชนะ
โรงเรียนสาธิตรามคำแหงเอาชนะโรงเรียน
สาธิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยไปได้ครับ
สาธิตจุฬา
โดยสกอร์ห้าประตูต่อหนึ่งนะครับ
ด้วยสกอร์